ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทั้งสี่ช่องเลยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม
ครับผม
มาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนแล้วก็ช่องบ่าวแพทนะครับ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมที่มาวิน Channel ได้แต่งชุดขาวมาวันนี้นะครับ ก็คือจะได้มาสรงน้ำให้กับหลวงปู่ทวด แต่ก่อนที่จะสรงน้ำก็มีที่ไปที่มานะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสงกรานต์แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชม ผมฝันนะครับ ฝันเห็นหลวงปู่ทวด แต่ไม่ใช่องค์หลวงปู่นะครับ แต่เป็นองค์หล่ออย่างนี้ครับท่านผู้ชม ได้ลอยมาอยู่ที่หน้ารถของบ่าวแพทซึ่งเป็นรถเก๋งบ่าวแพทก็คือลูกชายผมครับเป็นลอยมาเลยนะครับท่านผู้ชมลอยมาแสงเป็นวงกลมมาเลยครับท่านผู้ชม เป็นวงกลมมาเลยล่ะกะที่นี่ลอยมามาหยุดอยู่ตรงหน้ารถเก๋งของบ่าวแพทตอนนั้นผมกับนางพนมมือไหว้หลวงปู่ทวดเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นเป็นลอยมากอยู่ในความฝันนะครับ ผมได้นั่งกราบนะโมสามจบแล้วก็ได้สวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวด อยู่ในความฝันผมนี่คล้ายๆกับว่ามีเอียงบางสิ่งบางอย่างมาเฮ็ดให้ตัวผมนี่เย็นเยือกไปเบิดเลยครับท่านผู้ชม
อืมฝันดี
รถบ่าวแพทนะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทะเบียน
ครับ
เพราะว่าบ่าวแพทเพิ่นมาเฮ็ดช่องนำเนาะ
อืม
เพิ่นก็รถคันนี้ก็เป็นรถที่เพิ่นเคยได้โชคได้ลาภนำดู
ครับผม
ก็คือบ่อยนะครับ ได้โชคได้ลาภบ่อยงวดที่แล้วยังออก 90 90 บ่าวแพทก็ได้
อืม
เดี๋ยวงวดนี้นะครับพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขทะเบียนรถบ่าวแพท
ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ก็สิมาทำพิธีสรงน้ำหลวงปู่ทวดนำกันเนาะครับท่านผู้ชม
แม่นครับ แม่นครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นพาไปเบิ่งนะครับ
แม่นครับ
โอเคนะครับ
ครับผมซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยบ่าวแพท
นี่นะครับท่านผู้ชม
ได้
เห็นบ่าวแพท 4 6 9 0งวดที่แล้ว
แม่น
ได้ 90นะครับ
ครับผมโอเคครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวไปครับท่านผู้ชม หลังจากพาท่านผู้ชม FC ทั้ง 4 ช่องนะครับ ไปดูทะเบียนรถของบ่าวแพทท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับ มี 4 มี 6 6 9 0 งวดที่แล้วบ่าวแพทเพิ่นก็ได้ 90 นะครับถูกลอตเตอรี่หลายใบเหมือนกันครับ เพราะว่าเพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับรถ แต่ว่างวดนี้ บ่าวแพทเพิ่นได้นำรถเพราะว่าเพิ่นปิดเทอมนะครับเพิ่นก็มาอยู่บ้านแล้วก็มาเฮ็ดช่อง YouTube ผมก็มาฝันแปลกเลยนะครับฝันเห็นนะครับองค์ปู่ทวด คล้ายๆองค์นี้แหละครับลอยลงมาจากป่ามีแสงระยิบระยับ
แม่นครับ
เป็นวงนำ องค์ปู่ทวดมาอยู่หน้ารถ
แม่นครับ
บ่าวแพท ที่นี่ก็ตรงกับวันสงกรานต์พอดีนะครับมื้อนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดี ผมก็เลยขออนุญาตนะครับทำพิธี ไหว้ สรงน้ำ หลวงปู่ทวดนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำพิธีจุดธูปก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ
ครับเดี๋ยวทางให้ทางช่องมาวิน Channel นะครับซึ่งเพิ่นฝันเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมเนาะเฮากลับมาเบิ่งเพิ่นทำพิธีเพิ่นฝันอีหลีนะครับเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะครับมื้อนี้เนี่ยเฮากลับมา ถือโอกาสนะครับ ได้มาเฮ็ดพิธี เกี่ยวเดี๋ยวเพิ่นฝันจังไดแบบใดก็จังไปถามเพิ่นอีกทีนึงให้เพิ่นทำพิธีเรียบก่อน นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าอันนี้คือไม่ใช่ว่ามาทำเล่นๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือทำของจริงจริงๆนะครับท่านผู้ชมเด้อ ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางขอโชคขอลาภจากหลวงปู่ทวดนะครับมื้อนี้เพิ่นจะทำพิธีก็คือ ท่องคาถาท่องแบบเต็มรูปแบบเลย นะครับเต็มรูปแบบเหมือนที่เราไปขอโชคขอลาภมา เพิ่นฝันอีหลี ขอทำพิธีเองเลยนะครับนี่ใส่ชุดขาวมาเรียบร้อยนี่ครับถือว่าของจริง นะครับเดี๋ยวถามเบิ่งครับ ทำพิธีช่วงทำพิธีอากาศก็ร้อนนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ อากาศก็ร้อนนิดนึง พวกผมก็พากันอยู่หลังกล้องนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวจะให้ดู นางก็จออยู่นี่ อ้าวกล้องข่อยไปใส่คือบางจังซี่ โอ้ นี่ ไม่เป็นไรนี่ นั่งกันอยู่3คนนี้แหละครับผม เนาะเดี๋ยวให้มาวินทำพิธีครับโอเคครับ
นะครับสำหรับการบูชาหลวงปู่ทวด ก็คือ จุดธูป9ดอกนะครับแล้วก็มีมะลิขาว9ดอก นะครับผมจะเริ่มพิธีแล้วนะครับ
เอาต่อยนั่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวดผู้เป็นพระโพธิสัตว์และเป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตในตัวของข้าพเจ้า บัดนี้วันนี้ลูกหลาน ทีมงานช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมปะต่อยคนมีเส้นบ่าวแพท Channel ก็ได้มาสักการะกราบไหว้เพื่อขออนุญาต เนี่ยนะ ครับขอมีสตินะครับ ขออนุญาต สักการะกราบไหว้เพื่อ สรงน้ำให้กับหลวงปู่ทวด มื้อนี้วันนี้เป็นวันสงกรานต์เป็นฤกษ์งามยามดีลูกหลาน สิมาสรงน้ำให้กับหลวงปู่ทวดซึ่งเมื่อคืน
ตกใจอยู่
ลูกหลานก็ได้ฝันเห็นหลวงปู่ทวด ได้มา ลอยมาน้ำอากาศแล้วก็ลงมาบนรถของบ่าวแพทซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดี มื้อนี้ลูกจึง
ตกใจเลย
ได้ ขออนุญาตหลวงปู่เพื่อทำพิธีสรงน้ำให้กับหลวงปู่ทวดขอให้หลวงปู่ทวดโปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลาน ให้ได้สรงน้ำให้หลวงปู่เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับทีมงานกับครอบครัว สุขผู้สุขคนตลอดกาลนานและขอให้ปู่โปรดเมตตาสงสารให้โชคให้ลาภในไทย รางวัลที่1ของงวดวันที่16เมษายนพ.ศ. 2567ให้ได้3โตตรงๆปังๆด้วยเถิดสาธุ
สา ธุสาธุเด้อปู่เด้อ
นะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้ผมก็ จะได้นะครับรดน้ำให้กับ องค์หลวงปู่ท่านนะครับแล้วก็ทีมงานก็จะทยอยเข้ามาลงตามป้าต่อยบ่าวแพทด้วยนะครับ
เสียงแมวบ่อาต่อย มันมีแมวเลยท่านผู้ชมได้ยินเสียงนี้อย่าตื่นไปเลยเด้อ เพราะว่าเสียงแมวนะครับ นี่มาวินเพิ่นฝันอีนะครับท่านผู้ชมเด้อ
เป็นดอกมะลิ ที่ลอยในน้ำอบน้ำหอม เพื่อมาส่ง น้ำให้กับหลวงปู่ ใช่ สาธุเด้อองค์ปู่ทวด สงน้ำปู่เป็นวันสงกรานต์ เป็นวันปีใหม่ของไทยก็ขอให้บารมีหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้หรือว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลปีกหรือพระโคะ โปรดมาปกปักรักษาส่งเสริมให้ทางทีมงานทั้งสี่ช่องให้เจริญรุ่งเรือง มียอดผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านดังกระฉ่อนไปทั่วโลกให้เลขเข้าสามโตตรงๆเด้อหลวงปู่เอ้ยสาธุหนุ่มอามเข้ามา
โอเค
ว่าแพทต่อมาแพทต่อยกันมา
ผมกะนี่เนาะ เอาวินต่อ โอ้ชมเลย ถือโอกาสเนาะนะครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับเหงื่อแตกเลยครับผม อันนี้มาวินเพิ่นฝันดีนะครับผมท่านผู้ชมเนาะปู่เอ้ยเพิ่นได้โชคได้ลาภนำเด้อปู่เด้องวดนี้ปังๆตอนรับปีใหม่ละ
ครับ
ครับคุณแม่ ขนลุกแน่เลยบ่พี่เดี๋ยวครูแพ็กเตรียมตัวเด้อท่านผู้ชม
ไฟเลี้ยงครับ
นี่คือปัญหาเจ้าเอาวินไฟดับปิดปิดเปิดเปิด
อากาศร้อนฝนบ่ตกไฟยัง
อุ้ย
ดับยังตกอยู่
ครับ 2 3 4 5
ครับ
ตุ๊กแกด้านห้องหาเทีย
กราบหลวงปู่แล้วก็หวัดดีท่านผู้ชม ปู่ นอนปกปักรักษาด้วยบารมีหลวงปู่ทวด คุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานทั้งสี่ช่องพร้อมด้วย FC ทั่วโลกที่กำลังรอชมบารมีหลวงปู่ทวด ให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขทำกิจการงานอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาขอโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่ 1 3 โตตรงๆเด้อปู่เอ้ยของงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2567 ด้วยบารมีหลวงปู่ก็ขอโปรดภาให้ลูกให้หลานได้ประสบกับโชคลาภ3 โตตรงๆไปฝากไปตอน FC ทุกคนเด้อสา
สาธุสาธุ
ไปนะครับท่านผู้ชมหลังจาก รดน้ำให้ หลวงปู่ทวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิพาทีมงานนะครับเอากล่องมาส่องเบิ่งเลขธูปเพราะว่าได้จุดธูปขอโชคลาภนำหลวงปู่ทวด
ครับผม
ว่าหลวงปู่เพิ่นให้ตัวใดแต่ว่าก็อย่าลืมเลขทะเบียนรถของ บ่าวแพทนะครับ
บ่แพ็ก
ทะเบียนรถนะครับอย่าลืมนะครับ
เนื้อวิน เดี๋ยวถามเนี่ย
ว่า
ก่อนที่เนี่ย ฝันว่าจังไดเนี่ยบอกให้ FC ฟังก่อนก่อนที่เบิ่งเลขธูป
ครับ
ที่มาที่ไป
คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชม หลวงปู่ทวด เพราะว่าผมศรัทธา แล้วก็ผมมีองค์หลวงปู่บูชาอยู่ในห้องพระที่บ้านผมอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่บังเอิญนะครับ วันที่ผมฝันเนี่ยเป็นช่วงวันสงกรานต์ แล้วก็เห็นหลวงปู่ ลอยมาเป็นไฟอ่ะเป็นไฟเป็นวงกลมเลยตอน
อืม
ไฟองค์นี่แหละองค์หลวงปู่นี่แหละลอยมาลงอยู่หน้ารถ แมน บัดนี้ในความฝันนั่น ได้นั่งพนมมือกะ นั่งอยู่สิล่ะไหว้เพิ่นลอยมา
อืม
เพราะว่าขนชิง ลุกไปเบิดเลยในขณะที่เพิ่นลอยมาเพราะว่าบ่เสียสายตาเจ้าของเลยนะว่า
อืม
เพราะว่าบ่เคยเห็นบ่เคยพบเคยพ้อในลักษณะนี้จังซี่ แต่ว่าคล้ายๆกับว่าพอเห็นเพิ่นลอยมาน่ะมันอิ่มเอิบในหัวใจ
อืม
อิ่มเอิบในหัวใจแล้วก็คล้ายๆกับว่า คือบ่หิวหยังเลย
อืม
เมื่อเห็นองค์ปู่เพิ่นลอยมา
ครับ
บัดนี้ ลอยมาผัด มาอยู่ที่หน้ารถบ่าวแพท บัดไปเบิ่งทะเบียนรถ 6690
อืม
อืมเนาะ
ที่นี่ก็เลยคิดว่าโอ้ยบ่แม่นองค์ปู่ทวดเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภ
สงสัย
ก็เลยคิดอยู่ในใจในความฝัน
อืม
ที่นี่ก็ สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะว่า ยายต้อย เพิ่นนอนเอาขามายัน นะครับ ก็อันนี้เป็นความฝันที่ฝันแล้วก็เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังผมจังได้นะครับมาทำพิธีรดน้ำดำหัวให้กับหลวงปู่ทวดในมื้อนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าก็ด้วยความฝัน ประมาณนี้
เพราะว่า
อืม
มาที่ อยู่ห้องพระ
อืม
ว่ามีหลวงปู่ทวด ว่า เดี๋ยวที่นี่ บอกว่ามีอยู่เดะเพราะว่าทุกวันศีล
อืม
เป็นพระ
ครับ
นี่ขึ้นไปเบิ่งเอาลงมาให้เราเบิ่งว่า
ครับ
แล้วว่าแม่นแม่นองค์นี้ล่ะที่ลอยมา
อื ม ครับผม
อ๋อที่หิ้งพระที่ห้องพระผมนะครับคุณผู้ชมจะมีพระ หลายองค์เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมแบบ นำมาไว้สักการะบูชากราบไหว้พระ
อืมครับ
พระพุทธรูปแต่หลายองค์นะครับ แต่ที่นี่องค์ปู่นี่อยู่ใต้ฐาน เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเบิ่งนะ
มีเลขเด้
เดี๋ยวเด้อ แมน ป่วยร้านน้อง แต่เห็นมันว่า เดี๋ยวจะเบิ่งนำกัน
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง เลขธูปแล้วก็อยู่ใต้ฐานองค์ปู่นำกันระหว่าง
โอเคครับผม
นะครับ
ได้ครับผมโอเคครับ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ เลขธูปนะครับที่จุดขอกับหลวงปู่ได้036 036
036
6กับ9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
แม่น ของรถวางแผก็มี6มี0
แม่น โอ้ยคนคิดลุกเลย ให้โชคลาภแล้ว ตรงกับเลขทะเบียนรถเลย6090เป็นไปได้นะครับ
0
ตอนที่อัญเชิญองค์หลวงปู่ลงมาจากหิ้งพระนะครับ
เด้ อปังๆนะคะ
เพราะว่าผมก็ได้สังเกตดูอยู่ใต้ฐาน
นี่คือเลข
องค์หลวงปู่
81
ขออนุญาตหลวงปู่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เป็นเลข87 87นะครับ อยู่ใต้ฐานนี้นะครับ เห็นไหม
87 ตัวแดงจึงคืนเลย
เห็นปะ
เด้อปังๆเด้อ จ้า87
มียันอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็มี87
เห็นค่ะท่านผู้ชม อยู่ใต้ฐาน
87 7กับ1พี่น้องกันนะครับ โชคดีปังๆท่านทุกคนครับสำหรับตัวเลขก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ที่ฐาน หลวงปู่ทวด จริง นี่คือ
อยากให้ยกให้อาม
นี่ครับไปดูใต้ฐานหลวงปู่นะครับ
ขออนุญาต หลวงปู่ท่านนะครับ
ขออยากชมเด้อ ใต้ฐานองค์ปู่นะครับท่านผู้ชม 87นะ
แม่น
871บอก หรือ874
มันมีเลขกี่บาทตัวนี้
แต่ว่ามันเป็นที่ยังหัวตัวหน่อยหัวตีหัวหนึ่ง
ตัวน้อยๆนั่นเนาะ
นะครับให้ดูว่าเป็นแนวทางนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับขอให้ท่านผู้ชม โชคดีรวยๆนะครับผมเนาะเอาไว้นะ
ฟังเลย
นะครับผู้ทวดนะครับผู้ชม หมดมีตังชมนะครับ เลขถูกกันนี้แล้วเอาไว้นะ เลขถูก036นะครับ นี่นี่ ผู้ไว้ นี่ เลขกล่อง ถูกต้องเนาะ
ไปนะครับท่านผู้ชม หลังจากนะครับส่งน้ำให้กับองค์หลวงปู่ทวดแล้ว แล้วก็ สักการะกราบไหว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้กราบลาองค์หลวงปู่ไปแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเลขใต้ฐานองค์ปู่ นะครับ เลขทะเบียนรถบ่าวแพท ก็พาท่านผู้ชม เห็นแล้วก็ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมากราบลาองค์หลวงปู่ไปด้วยกันนะครับ สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ สาธุ สาธุเด้อหลวงปู่ทวด วันนี้ลูกหลานขอโชคขอลาภนำหลวงปู่สรงน้ำพระ สรงน้ำให้ปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกหลานก็จะได้กราบลาแล้วก็ขอให้หลวงปู่โดยบารมีญาณวิเศษของหลวงปู่ก็ปกปักรักษาทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน Channel พ่อต่อยคนมีเส้น เบาแพ็ก Channel พ่อทองแลคนเดิม ให้อยู่รอดปลอดภัย ให้ทำกิจการงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้บารมีหลวงปู่นำปกปักรักษาลูกหลาน และ FC ทั่วโลกก็ให้สุขภาพแข็งแรง กิจการงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็จะลา FC ทางบ้านไปด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรง โชคดี ร่ำรวยปังๆกันทุกคน ต้องลากันตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ ทั่วโลกโชคดีปังๆครับ สวัสดีครับ